สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย2ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับหลักร้อยบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 ซึ่งมีด้วยกัน 3 สูตรก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 55 59 งวดติดต่อกัน ในการเช็คผลย้อนหลังผมจะขอเช็คเฉพาะสูตรแรกกับสูตรสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ของแต่ละสูตรนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 จะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 7 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 11 และบวกด้วยแถวที่ 19เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 เดือน 8 ปี 61 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่ 1 เดือน 8 ปี 61 8บวก8เป็น 16 16บวก5เป็น 21 21บวก2เป็น 23 23บวก7เป็น 30 ก็จะได้เลขดับ 0 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 1 1 7 0 ไม่ตรงกัน 1 นะครับ ดับหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 1 หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆว่างก็ลองไปเช็คผล ดูก็ได้นะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึง 24 นะไม่ตรงกันเลยนะครับ เลขดับ หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึง 36 ไม่ตรงกันเลยนะครับ 921549 ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 37 ถึง 48 ไม่มีตรงกันเลยนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันงวดที่ 59 กันเลยนะครับ คืองวดวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 กุมภาพันธ์2บวก2เป็น 4 4บวก0เป็น 4 4บวก1เป็น 5 5บวก3เป็น 8 ก็จะได้เลขดับ 8 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 5 3 8 8 ไม่ตรงกับ 5 นะครับ ดับหลักร้อยบนเป็นงวดที่ 59 หมดไปนะครับสำหรับการเช็คย้อนหลังของสูตรที่ 1 ซึ่งดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 จะให้เลขดับหลักร้อยบนงวดที่ 16 มีนาคมที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่ 1 มีนาคม3บวก3เป็น 6 6บวก0เป็น 6 6บวก9เป็น 15 15บวก7เป็น 22 ก็จะได้เลขดับ 2 ดังนั้นสูตรที่ 1 จะให้เลขดับหลักร้อยบนงวดที่ 16 มีนาคมที่ถึงนี้ได้แก่เลข 2 นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 จะใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 10 บวกด้วยแถวที่ 14 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 17 นะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่ 16 เดือน 8 ปี 61 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 1 เดือน 8 ปี 61 6บวก0เป็น 6 6บวก7เป็น 13 13บวก3เป็น 16 16บวก0เป็น 16 ก็จะได้เลขดับ 6 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 1 1 7 6 ไม่ตรงกับ 1 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 1 หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึง 36 ไม่ตรงเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่37ถึงงวดที่48ไม่ตรงนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันงวดที่59กันเลยนะครับคืองวดที่1มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่16กุมภาพันธ์4บวก0เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก6เป็น14ก็จะได้เลขดับ4ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนคือ5 3 8 4ไม่ตรงกับ5นะครับดับเป็นงวดที่59หมดแล้วครับการเช็คย้อนหลังของสูตรที่2ซึ่งดับมาแล้ว59งวดติดต่อกัน มาดูกันนะครับว่าสูตรที่2จะให้เลขดับอะไรสำหรับงวดที่16มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่1มีนาคม5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก0เป็น10 10บวก3เป็น13ก็จะได้เลขดับ3ดังนั้นสูตรที่2จะให้เลขดับหลักร้อยบนงวดที่16มีนาคมที่ถึงนี้ได้แก่เลข3นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3จะใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่5บวกด้วยแถวที่7บวกด้วยแถวที่7แล้วก็บวกด้วยแถวที่18มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่16เดือน8ปี61ก็จะใช้ผลของงวดที่1เดือน8ปี61 6บวก0เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก3เป็น19ก็จะได้เลขดับ9ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนคือ1 1 7 9ไม่ตรงกับ1นะครับดับเป็นงวดที่1หน้านี้จะดับงวดที่1ถึงงวดที่12นะครับไม่ตรงเลยนะครับ ผมข้ามไปเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่13ถึง24ไม่ตรงนะครับ ผมข้ามเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่25ถึง36ไม่มีตรงนะครับดับตลอด หน้านี้จะดับงวดที่37ถึง48ไม่ตรงนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังงวดที่59กันเลยนะครับคืองวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่16กุมภาพันธ์6บวก0เป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก1เป็น7ก็จะได้เลขดับ7ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนคือ5 3 8 7ไม่ตรงกับ5นะครับดับเป็นงวดที่59จบแล้วนะครับสูตรที่3ในการเช็คผลย้อนหลังดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันนะครับมาดูนะครับว่าสูตรที่3จะให้เลขดับอะไรนะครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1มีนาคม5บวก3เป็น6เอ้ยโทษครับ5บวก3เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก8เป็น16ก็จะได้เลขดับ6ดังนั้นสูตรที่3จะให้เลขดับหลักร้อยบนงวดที่16มีนาคมได้แก่เลข6นะครับ สรุปนะครับ คลิปนี้จะให้เลขดับหลักร้อยบนงวดที่ 16 มีนาคมที่ถึงนี้ ได้แก่เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 6 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ